สวัสดีครับแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านนะครับก็ ศึกมา รณชิตผู้พิชิตพระอินทร์ นะครับอย่างราบคาบ ทำให้พระอินทร์ต้องมา มาเป็นเมืองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ต้องบอกว่าเป็นเมืองขึ้นใต้อานัตของ ลงกาของทศกัณฐ์กับรณพักษ์แล้วนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปผมก็ได้บอกว่า ผู้ที่แต่ง กวีในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ท่านก็คงจะเอาฉาก จังหวัดพระนครศรีอยุธยากรุงศรีอยุธยานั้น มาเป็นฉากฉากหนึ่งในในเรื่อง รณพักษ์ พิชิตพระอินทร์นะครับก็คือ ตอนที่อยุธยาที่จะเสีย กรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งให้กับ บุเรงนอง ผู้ชนะสิบทิศนั้น ตรงนี้ผมว่านะก็คล้ายๆก็จังหวัดพระนครศรีอยุธยากรุงศรีอยุธยาก็คือจะคล้ายๆกับสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ กรุงอังวะของบุเรงนองก็คงจะคล้ายๆกับ รนของก็คือกรุงศรีอยุธยาเอ้ยไม่ใช่กรุงลงกา มีผู้นำก็คือ บุเรงก็คือทศกัณฐ์กับรณยุทธ ถ้าเทียบกรุงอังวะก็คือบุเรงนอง กับ บุตรเขย นะครับก็ ยกมา ตะลุย ยกมานะครับยกมารบกับกรุงศรีอยุธยาเราสมัยกรุงศรีอยุธยาก็คือสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ สมเด็จพระมหา สมเด็จพระมหินสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ นะครับก็ เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องอื่นไกลเลยก็คือ เป็นการรบกันระหว่างกรุงอังวะกับกรุงศรีอยุธยาหรือว่ากรุงลงกากับ กรุง ศรีอยุธยาเช่นเดียวกัน ก็ การต่อสู้กันนั้นนะครับก็คือกรุง ลงกายกไปตะลุยที่เมืองสวรรค์ ก็เช่นเดียวกันกับบุเรงนองผู้ชนะสิบทิศก็มาตะลุยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทำให้การป้องกันกรุงศรีอยุธยานั้น ก็ป้องกันอย่างเต็มที่เนื่องจากว่าตัวเองนั้นเป็นฝ่ายตั้งรับนะครับนะฝ่ายตั้งรับเนี่ย ก็ต้องพยายามทุกวิถีทางที่จะอุดช่องโหว่อุดช่องที่ไม่สามารถจะให้ข้าศึกนั้นบุกตะลุยตีเข้ามาได้ เช่นเดียวกันกับของพระอินทร์ท่านก็ป้องกันเต็มที่แต่รณพักษ์ก็หาช่องโหว่หาช่องทางหาอาวุธต่างๆที่จะ ปราบหรือที่จะ ตะลุย สวรรค์ให้ได้พระอินทร์ก็ป้องกันเต็มที่เช่นเดียวกันกับ สมเด็จพระมหาธรรมราชาท่านก็ป้องกันอย่างเต็มที่ นะครับ ทาง บุเรงนองก็บุกตะลุย อย่างหนัก สู้กันไปสู้กันมาสู้กันมาสู้กันไป สุดท้ายก็ พระนครศรีอยุธยาก็ต้องเสียให้แก่ บุเรงนอง เช่นเดียวกับพระอินทร์ คนคนตั้งรับ คนตั้งรับนี่ส่วนมากจะพ่ายแพ้กับคนบุก นานๆทีหนึ่งที่คนฝ่ายบุกนี่ที่จะพ่ายแพ้กับฝ่ายตั้งรับด้วยเหตุผลว่า บางทีเราตั้งรับอยู่ในบ้านในเมืองเราเนี่ยนะครับก็อาจจะกระทบกระเทือนหลายๆอย่าง ไฟฟ้าอาณาประชาราษฎร เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เราที่จะ ชนะศึกศัตรูหรือว่าป้องกันศึกศัตรู ไม่ให้มาลุกรานบ้านเราหรือสามารถที่จะทำให้บ้านเมืองเราไม่ ไม่กระทบกระเทือนมากนะครับไม่มากเนี่ยเราสามารถที่จะออกไปยันศึกนอกบ้านนอกเมืองได้เช่นรัชกาลที่หนึ่งท่านก็คงจะเอาฉาก กรุงศรีอยุธยาเสียทั้งสองครั้งนี่แหละมาเป็นเหตุในการป้องกัน กรุงเทพพระมหานครซึ่งพม่านะครับแต่งกองทัพทั้งหมด สามทัพใช่ไหมครับสามทัพที่มาทั้งด่านเจดีย์สามองค์กะจะตะลุยกรุงเทพมหานครให้ราบคาบเป็นหน้ากอง แต่พระองค์ท่านก็ มีไหวพริบปฏิภาณก็คงจะดูจากอยุธยาสองครั้งที่แตกมาหรือไม่ก็อาจจะ ดูนะครับ ศึกรามเกียรติ์ซึ่ง พระฤาษีวามิกิท่านแต่งไว้ตั้งนาน ก็ออกมาเป็นซึ่งพระองค์ท่านก็น่าจะเอามาเป็นแบบอย่างในการป้องกันกรุงเทพมหานคร อยู่จนมาเป็นชาติไทยเราในปัจจุบันนี้